สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤตาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของไมโครโฟน DJI Mic Mini ไมค์ไร้สายขนาดเท่ากระดุมในราคาเริ่มต้นแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยมีขนาดเล็กมากนะฮะตัวแค่นี้เองนะครับแล้วก็น้ำหนักของไมโครโฟนอยู่แค่ 10 กรัมครับถือว่าเบามากๆ แถมใช้งานได้หลากหลาย คือแค่เฉพาะไมโครโฟนตัวเดียวเนี่ยก็สามารถต่อได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ เครื่องคอมพิวเตอร์ กล้อง Action Cam ของ DJI เอง หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นอย่างตัว Insta 360 ก็สามารถใช้งานร่วมกับไมโครโฟนตัวนี้ได้ รวมถึงตัวกล้องยอดฮิตอย่างตัว DJI Osmo Pocket 3 ที่พี่ใหญ่ใช้ record อยู่ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย คือการใช้งานเนี่ยสะดวกมาก ๆ เพราะว่าเราแค่ต่อบลูทูธครับ แล้วก็เปิดตัวกล้องก็ใช้งานร่วมกันได้แล้ว ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราไม่ต้องต่ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยอ่ะเสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากเจ้าตัว DJI Mic Mini ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราใช้งานเป็นไมค์เดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้งานคู่กับตัวรับสัญญาณของเขาตัวนี้สามารถใช้งานได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่ากล้อง Action Cam ซึ่งตัว DJI Mic Mini เนี่ยเขาจะมีออกมา 2 สีนะครับ ก็คือจะมีสีขาวกับสีดำแล้วก็ที่ขายเนี่ยก็จะมีเป็น 3 แบบครับ แบบแรกก็คือเป็นตัวไมค์เดี่ยวๆแบบนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,560 บาท ในชุดเองเนี่ยก็จะมีตัวไมโครโฟนมาให้ครับ มีแม่เหล็กแล้วก็มีแท่นชาร์จ กับมีwindscreen ให้อีก 2 อัน รวมถึงมีกระเป๋าแล้วก็สายชาร์จเป็น USB-C ส่วนแบบที่ 2 เองเนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟน 1 ตัวกับตัวรับอีก 1 ตัวนะครับ อันนี้เองเนี่ยราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 2,580 บาท ในชุดที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีตัวรับสัญญาณเพิ่มขึ้นมาให้ มีสาย TRS เป็น 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็มีอะแดปเตอร์ USB-C สำหรับการต่อโทรศัพท์มือถือมาให้ แล้วก็ชุดที่ 3 ครับ ชุดใหญ่สุด อันนี้เนี่ยจะเป็นไมโครโฟน 2 ตัว แล้วก็ตัวรับสัญญาณรวมถึงกล่องสำหรับชาร์จแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 5,160 บาท ซึ่งในชุดครับตามที่เห็นก็คือจะมีไมโครโฟน 2 ตัว มีกล่องชาร์จแบตเตอรี่มาให้ ซึ่งเป็นกล่องที่สามารถเก็บอุปกรณ์ได้ทั้งชุดเลยนะ แล้วก็มีกระเป๋าใบใหญ่มาให้อีก 1 ใบ ที่พี่ใหญ่ชอบเองก็คือว่าเจ้ากล่องชาร์จตัวเนี้ยเขาสามารถจะเก็บสาย 3.5 มิลลิเมตรได้แล้ว ซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยเขาเก็บไม่ได้ รวมถึงว่าเวลาที่เราใส่windscreen ด้านบนตัวไมโครโฟน ตัวกล่องตัวนี้ยังสามารถที่จะปิดเก็บได้ ซึ่งอันเนี้ยแตกต่างจากตัว DJI Mic 2 ที่ตัวสายกับตัว windscreen เนี่ยเราจะต้องแยกออกมาเก็บเอาไว้ข้างนอก ข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ ก็คือในชุดของเขาเองเนี่ยอย่างชุดใหญ่ตัวนี้เขาจะมี USB-C ที่เป็น connector adapter เอาไว้ต่อกับโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะไม่มีหัว Lightning มาให้นะฮะ คือรอบนี้เองเนี่ยเขาไม่มีแถมแล้วนะครับ จะมีแถมแค่ตัวหัว USB-C ใครจะใช้เป็น Lightning เสียบเข้ากับ iPhone อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ ราคาค่าตัวของตัวอะแดปเตอร์ก็จะอยู่ที่ 520 บาท ซึ่งพี่ใหญ่ลองแล้ว อันเนี้ยใช้กับตัว DJI Mic 2 ไม่ได้ด้วยต้องเป็นของ DJI Mic Mini อย่างเดียวเลย ซึ่งอันนี้ก็มองว่าทาง DJI อาจจะเห็นว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาใช้เป็น USB-C หมดแล้วก็เลยถอด Lightning ออกมาขายแทนครับ อันนี้มาทดลองตัว DJI Mic Mini ให้ฟังว่าคุณภาพเสียงเวลาที่เราใช้งานอยู่ในฮอลล์แบบนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อดีของเจ้าตัว DJI Mini เนี่ยก็คือตัวไมค์เนี่ยตัวเล็กมากๆนี่ตัวนี้นะฮะเคาะให้ดูว่าใช้ไมค์ตัวนี้อยู่จริงๆนะครับ ตัวไมค์เนี่ยมีขนาดเล็กครับ ติดเสื้อไปก็สามารถที่จะติดได้แบบที่ไม่ต้องห่วงว่าไมโครโฟนเนี่ยเขาจะไปรั้งตัวเสื้อนะครับ รวมถึงว่าในแง่ของการใช้งานนะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่าเขาจะใช้คลื่น 2.4 จิกนะครับ แต่ว่าเอามาลองในฮอลล์แบบนี้ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเป็นงานแสดงโดรนนะ ความถี่เนี่ยโหตีกันกระจุยกระจาย ให้ดูว่าความเสถียรของตัวไมโครโฟนเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในเรื่องของคุณภาพของเสียงเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะเชื่อถือได้อยู่แล้วสำหรับตัวไมโครโฟนของ DJI แล้วก็ความสะดวกอย่างหนึ่งคือตอนนี้พี่ใหญ่ใช้ DJI Osmo Pocket 3 ในการถ่ายคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัว Mic Mini ตัวนี้ใช้งานข้อดีก็คือว่าเขาเชื่อมต่อไร้สายกันได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปต่ออุปกรณ์ตัวรับสัญญาณอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็แค่เปิดตัวไมค์นะฮะแล้วก็เปิดตัวกล้องก็ใช้งานได้แล้วครับ ลองดูว่าคุณภาพของเสียงออกมาเป็นยังไงบ้างครับ มาดูที่ตัวไมโครโฟนกันก่อนครับ จุดขายหลักๆของไมโครโฟน DJI Mic Mini เนี่ยก็คือเขาตัวเล็กมากๆนี่เห็นไหมเวลาถือเนี่ยต้องคีบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้พี่ใหญ่ชอบนะ เพราะว่าน้ำหนักเขาเบามากครับ แค่ 10 กรัมเท่านั้นเองพกง่ายด้วยแถมเวลาที่เราติดแบบนี้ก็ไม่รั้งคอเสื้อก็ย้ำอีกทีว่าตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินก็คือเสียงจากเจ้าตัว DJI Mic Mini นะครับเวลาที่เราติดเสื้อไปแบบนี้แทบจะไม่รู้สึกเลย ส่วนด้านหลังของตัวไมค์เองเนี่ยก็จะมีเป็นคลิปเอาไว้หนีบเสื้อนะฮะแล้วก็มีแม่เหล็กเอาไว้ติดแบบนี้นะครับก็คือในกรณีที่เสื้อของเราเนี่ยไม่มีจุดให้หนีบคลิป เราก็สามารถใช้แม่เหล็กติดแทนได้ ส่วนด้านบนของตัวไมค์ก็จะเป็นจุดรับเสียงนะครับ ซึ่งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าไมค์มินิตัวนี้จะไม่มีช่อง 3.5 มิลลิเมตรเอาไว้ให้ต่อไมค์ลาเวเลียแล้วไม่เหมือนกับตัว DJI Mic 2 ซึ่งก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าขนาดของไมค์เขาตัวแค่นี้เอง แล้วก็หลังๆเองเนี่ยพี่ใหญ่ว่าคนใช้ไมค์ลาเวเลียก็น้อยลงเอาไมค์มาหนีบแบบนี้ถนัดกว่า ส่วนด้านข้างเองเนี่ยก็จะมีเป็นปุ่ม power กับปุ่ม pair เอาไว้สำหรับการ pair กับตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ มีไฟบอกสถานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นไฟบอกการเปิดปิด noise cancelling แล้วก็ด้านล่างเองเนี่ยก็จะเป็นจุดสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ครับสำหรับการใช้งานไมโครโฟนตัวเดียวแบบนี้นะครับ เราสามารถต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ หรือว่ากล้อง Action Cam รวมถึงกล้อง DJI Osmo Pocket 3 ผ่านบลูทูธได้เลย ซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกครับ แต่ว่ามีวงเล็บไว้นิดหนึ่งว่าสำหรับการใช้งานร่วมกับโทรศัพท์มือถือ พี่ใหญ่แนะนำให้ เอาตัวโทรศัพท์มือถือแล้วก็แอปพลิเคชันที่เราใช้งานเนี่ยไปลองกับไมโครโฟนที่ร้านดูก่อน เพราะว่าเท่าที่ทดสอบมาเนี่ยอย่างแอปพลิเคชันกล้องของ iPhone จะไม่สามารถใช้งานร่วมกับไมค์ตัวนี้ได้ แต่ว่าเวลาที่เราทำไลฟ์ใน Facebook นะฮะเปิดแอป Facebook แล้วก็ไลฟ์กับ iPhone เนี่ยสามารถใช้งานตัวนี้ได้ ประชุมออนไลน์ก็ใช้งานกับไมโครโฟนตัวนี้ได้ เอาว่าดีที่สุดแล้วเนี่ยพี่ใหญ่แนะนำว่าจะใช้งานกับแอปพลิเคชันตัวไหน เอาไปลองกับไมโครโฟนก่อนนะฮะเพราะว่ามือถือเองเนี่ยไม่ได้เป็นทุกแอปที่รองรับกับไมโครโฟนตัวนี้ แต่ถ้าเราเอาไปใช้งานกับตัวกล้องไม่ว่าจะเป็น DJI Osmo Pocket 3 ที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ หรือว่าจะเป็นกล้อง Action Cam ไม่ว่าจะเป็น DJI เอง หรือว่ายี่ห้ออื่นๆเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้งานได้เลย ที่ชอบอีกอย่างก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานคู่กับตัวกล้องของ DJI เองเนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่ม pair บนไมค์ครับตัวนี้เอาไว้สำหรับการกด start stop record ได้ เราไม่ต้องเอื้อมมือไปกดที่ตัวกล้องครับ ก็ช่วยให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นครับ มาลองทดสอบไมโครโฟน 2 ตัวให้ดูครับว่าคุณภาพเสียงแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้าง ตัวหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นตัว DJI Mic 2 แล้วก็อีกตัวก็จะเป็น DJI Mic Mini นะฮะ ตอนนี้พี่ใหญ่เอาไมโครโฟนทั้ง 2 ตัวต่อเข้าไปที่ตัว DJI Osmo Pocket ครับ ก็ต่อผ่านบลูทูธนี่แหละ แล้วก็ตั้งค่าเป็นสเตอริโอเพื่อที่จะบันทึกเสียงแยกกันนะฮะ คือเส้นหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นเสียงของ DJI Mic 2 แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นของ DJI Mic Mini ให้ลองฟังเปรียบเทียบกันดูครับว่าทั้ง2ไมค์เนี่ยให้เสียงเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงในแง่ของการเอามาใช้งานจริง ๆ ลองดูว่าในเรื่องของการรับเสียงเป็นยังไงบ้าง อย่างหนึ่งก็คือพี่ใหญ่ใส่เป็น windshield ไว้ทั้ง 2 ตัวครับ ซึ่งแนะนำว่าเวลาที่เราไปบันทึกเสียงนะฮะ ถ้าเราบันทึกเสียงข้างนอก แนะนำให้ใส่ windshield ไว้ เพราะว่าตัว windshield เนี่ยก็จะช่วยกันเสียงลมเสียงฟู่ๆเวลาที่มีลมพัดผ่านไมค์เนี่ยนะครับตัวเนี้ยจะช่วยได้ แต่ถ้าเราถ่ายใน indoor ไม่มีลมเนี่ยเราสามารถที่จะถอดตัว windshield ออกได้ครับ ลองฟังดูครับว่าเสียงของไมโครโฟน 2 ตัวนี้แตกต่างหรือเหมือนกันยังไงครับ ในส่วนของตัวรับสัญญาณก็มีขนาดเล็กลงครับ แล้วก็ไม่มีหน้าจอแสดงผลนะฮะ จะใช้เป็นตัวไฟ LED บอกสถานะแทน ซึ่งอันเนี้ยพี่ใหญ่ว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากใช้อะไรง่ายๆ คือไม่ต้องการตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับไมค์ให้ซับซ้อน ที่ตัวรับสัญญาณเนี่ยเขาก็จะมีแป้นสำหรับการปรับ gain ครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราบิดปรับได้ 5 ระดับ ก็คือเขาจะมีเป็น-12 -6 0 6 แล้วก็ 12 dB ส่วนด้านข้างเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power นะฮะ ตรงนี้จะมีปุ่ม power แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่อง 3.5 มิลครับ เอาไว้สำหรับการต่อสัญญาณออกไปที่กล้องหรือว่าไปที่อุปกรณ์ที่เราจะใช้ Record รวมถึงตัวด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีช่อง USB-C อันนี้เอาไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็มีตัวต่ออะแดปเตอร์นะฮะเป็นจุดต่ออะแดปเตอร์นะครับสำหรับการใช้งานร่วมกับพวกโทรศัพท์มือถือ หรือว่าตัวอะแดปเตอร์ USB-C แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น connector สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ครับสำหรับการใช้งานเองเนี่ยถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็คือเราแค่ ต่อสาย output ออกมาจะต่อเป็น 3.5 มิลหรือว่าจะต่อเป็น USB-C ก็ได้ เข้าไปที่อุปกรณ์ที่เราต้องการจะใช้บันทึกเสียงแค่นี้เราก็ใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าบอกว่าเราต้องการจะตั้งค่าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเอาไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยต่อเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ซึ่งก็จะเป็น DJI Mimo นะฮะ อันนี้เองเนี่ยจะเอาตัวไมโครโฟนต่อ USB-C เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะเป็นการเปิดบลูทูธตัวไมโครโฟน แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือก็ได้ แล้วเราก็เปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมา ในตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยมันสามารถจะตั้งค่าต่างๆ ได้ อย่างเช่นการเลือก noise cancelling นะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 ระดับครับ จะเป็น Basic หรือว่าจะเป็น Strong อันนี้เลือกใช้งานได้ แล้วก็จะเป็นการเลือกระบบเสียงที่เราจะใช้บันทึก ก็จะมีเป็น mono ตัวนี้ไมค์จะบันทึกเสียงไมค์2ตัวเนี่ยเป็นเส้นเสียงเดียวกันนะครับ ส่วนถ้าเราเลือกเป็นสเตอริโอครับ ไมค์ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเสียงทางซ้าย ส่วนไมโครโฟนอีกตัวจะเป็นเสียงทางขวา ก็ช่วยให้เราสามารถที่จะมาปรับเสียงดังค่อยของไมค์แต่ละตัวตอนตัดต่อได้ อันต่อมาก็จะเป็น Safety Track ครับ อันนี้จะทำงานเฉพาะในโหมดตอนที่เราบันทึกเป็น mono นะฮะ เวลาที่ใช้งาน Safety Track เนี่ยตัวไมโครโฟนนะครับจะบันทึกเสียงเส้นหนึ่งเนี่ยเบากว่าอีกเส้น เอาไว้ในกรณีที่ถ้าเกิดเราอัดเสียงมาแล้วเสียงมันดังเสียงมัน peak เสียงมันแตกเนี่ยเราก็ไปเอาเส้นเสียงที่เบากว่ามาใช้งานแทนได้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัว Low Cut ครับ อันนี้เอาไว้ตัดเสียงรบกวนย่านความถี่ต่ำซึ่งในสเปคของ DJI Mic Mini ตัวนี้เนี่ยเขาจะตัดเสียงตั้งแต่ย่าน 100 เฮิรตซ์ลงไปนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เองเนี่ยเสียงที่ต่ำกว่า 100 เฮิรตซ์เนี่ยก็จะเป็นพวกเสียงฮัมเสียงหึมเสียงเครื่องยนต์เสียงแอร์อะไรแบบนี้ เวลาที่เราตัดเสียงพวกนี้ออกไปก็จะทำให้เสียงคนพูดของเราเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ตัว Auto Off ครับ Auto Off เนี่ยถ้าเราเปิดเอาไว้ไมโครโฟนจะปิดเอง ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเกิน 15 นาที แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในเจ้าตัว Mic Mini ตัวนี้ ก็คือเรื่องของ Auto On Off with Camera อันนี้ work มาก ๆ นะฮะเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานครับ เราเสียบตัวกล้องเข้ากับตัวไมโครโฟนเอาไว้ เวลาที่เราปิดตัวกล้องครับไมโครโฟนก็จะปิดไปให้ด้วย ส่วนเวลาที่เราเปิดตัวกล้องขึ้นมาเนี่ยไมโครโฟนก็จะเปิดตามมาให้ ซึ่งก็สะดวกมากๆ แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมปิดหรือลืมเปิดไมโครโฟนครับ ส่วนอันสุดท้ายเองเนี่ยจะเป็น Clipping Control ตัวนี้เนี่ยตัวไมค์จะปรับระดับเสียงให้เองครับ ก็เอาไว้ช่วยป้องกันเสียงแตกเวลาที่เราบันทึกเสียง แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าใครที่ซื้อเป็นแบบไมโครโฟนตัวเดียว ก็คือมีแค่ไมค์ตัวนี้เองเนี่ยเราจะเลือกระดับของ noise cancelling ไม่ได้ เพราะว่าตัวไมค์จะมีแค่การปิดกับเปิด noise cancelling ด้วยการกดปุ่ม power ด้านข้าง ซึ่งค่าที่ default มาเนี่ยนะครับก็จะเป็นค่า strong อันเนี้ยเราเลือกเปลี่ยนไม่ได้ ยกเว้นว่าเราไปหายืมของใคร แล้วก็ให้เขาตั้งค่าให้เราก่อนครับ มาคุยเรื่องของสเปคกันบ้างครับ ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเวลาที่เราชาร์จแบตเต็มนะฮะจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 11.5 ชั่วโมงครับ ส่วนตัวรับสัญญาณเนี่ยถ้าแบตเตอรี่เต็มก็จะอยู่ที่ 10.5 ชั่วโมง คือเรียกว่าใช้งานได้ยาวๆต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ใช้งานได้แบบลืมไปเลย ยิ่งถ้าเป็นการชาร์จไฟผ่านกล่องด้วย คือเราใช้งานร่วมกับตัวกล่องชาร์จตัวนี้ด้วยเนี่ยการใช้งานรวมเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 48 ชั่วโมง ยาวๆครับ ในเรื่องของระยะทางบ้าง อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสเปคออกมาดีกว่า DJI Mic 2 ตัวเก่าด้วย เพราะว่า DJI Mic 2 ตัวเก่าเนี่ยเขาจะได้ไกลสุดอยู่ที่ 160 เมตร แต่ว่าสำหรับเจ้าตัว DJI Mic Mini ตัวนี้จะได้ที่ 400 เมตรครับ ไกลกว่าเดิมอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สัญญาณที่มีความเสถียรมากขึ้น เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะประทับใจกับไมโครโฟนตัวนี้ คือเราได้ไมโครโฟนที่มีขนาดเล็กครับ พกพาได้ง่าย ได้คุณภาพเสียงที่ดี แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยเขามี Signal to Noise Ratio อยู่ที่ 70 dB ครับ ก็ช่วยลด Noise Floor ลงไปได้เยอะ รวมถึงว่ามี SPL หรือว่า Sound Pressure Level อยู่ที่ 120 dB ครับ อันนี้รองรับความดังของเสียงเพียงพอสำหรับการบันทึกเสียงทั่ว ๆ ไปได้สบาย มีโหมดบันทึกเสียงมาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโมโนหรือว่าจะเป็นสเตอริโอรวมถึงมีตัว Safety Track มาให้ด้วย ก็เรียกว่ามีฟังก์ชันมาให้ครบสำหรับไมโครโฟนไร้สายที่ควรจะมีครับ กับคำถามที่ว่าแล้วเขาต่างยังไงกับตัว DJI Mic 2 ต้องบอกอย่างนี้ครับ ตัว DJI Mic Mini เนี่ยอย่างแรกขนาดเขาเล็กกว่า แล้วก็ DJI Mic Mini จะไม่มีช่องต่อไมโครโฟนลาเวเลีย ไม่มีฟังก์ชันการอัดเสียงในตัวไมค์แล้วก็ที่ตัวรับสัญญาณจะไม่มีหน้าจอสำหรับการตั้งค่า แต่ตัว Mic Mini เนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขามีกำลังส่งหรือว่ามีระยะทางในการส่งสัญญาณที่ไกลกว่า และทั้งหมดนี้ก็คือตัว DJI Mic Mini ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ